สองสามวันนี้เนี่ยเราเห็นผู้คนในโซเชียลมีเดียพูดถึงกรณี หก ตุลากันมาก มีความรู้สึกว่ามีคนพูดว่าความรู้สึกเหมือนกำลังแบบจะเข้าสู่ หก ตุลา คือดิฉันไม่คิดว่ามันจะเกิด หก ตุลาขึ้นในในเวลาอันใกล้นี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือบรรยากาศของความกลัวมันเกิดขึ้น เวลาที่คนพูดถึง หก ตุลาเนี่ยมันคือความกลัว ว่าเฮ้ยเรากำลังเดินหน้าไปสู่ภาวะที่มัน อึมครึมมืด นะคะแล้วก็การใช้ความรุนแรงมากขึ้นทุกทีหรือไม่ นะคะคือ ฉันคิดว่า ความกลัวนี้มันเกิดจากอะไรด้านหนึ่งเกิดจากกรณีทะลุวังนะคะเอ่อเรื่องเรื่องขบวนเสด็จด้านหนึ่งเกิดจากการพูดของบรรดาแกนนำหรือเอ่อนางแบกของอีกฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะกล่าวหาปรักปรำ ขบวนการประชาธิปไตย หรือว่าขบวนการเยาวชนรวมถึงพรรคการเมืองที่ตรงข้ามเขาด้วย เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ มีนางแบกออกมาเขียนอยู่ใน Twitter นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ฉันโค้ดนะคะ คือเขาพูดว่าขณะนี้เราอยู่ในยุครัฐบาลประชาธิปไตย เรามีประชาธิปไตยแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เกิดหกตุลาหรอกรัฐบาลประชาธิปไตยจะไม่ไม่ปราบปรามประชาชน นะคะโค้ดนะคะมีแต่นักกิจกรรมสายสุดโต่งไม่กี่คนกับพรรคการเมืองที่แพ้ไม่เป็น พยายามชี้นำ มี wishful thinking อยากให้มีหกตุลา เพราะรับไม่ได้ที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้าน อันโค้ด คำพูดในลักษณะนี้คืออะไรคะ มันคือการปักปรำว่ากระบวนการเยาวชนฝ่ายที่เรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสอง เป็นพวกสุดโต่งใช่ไหม นะคะเป็นการบอกว่ามีคนอยากให้เกิดหกตุลา พูดง่ายๆก็คือก็คือพรรคก้าวไกลใช่ไหมที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของเยาวชนตลอดมานะคะแล้วก็พยายามแล้วก็หวังว่าแล้วก็พูดในยะในทำนองว่าพรรคก้าวไกลอยากให้เกิดหกตุลา อยากให้มีการปราบปรามประชาชน เพื่อสร้างพื้นที่ให้ทางการเมืองให้กับตัวเองใช่ไหมคุณกำลังหมายเห็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือการปักปรำใช่ไหมคะ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อวาน คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็พูดอะไรทำนองนี้เป็นนัยยะว่ามีคนอยู่เบื้องหลังขบวนการเยาวชนอยู่เบื้องหลังทะลุวัง การพูดแบบนี้ดำเนินมาสักพักหนึ่งแล้ว เนี่ยจะบอกอยากอยากจะบอกว่า เราจะไม่เกิดเราคงอาจจะไม่เกิดหกตุลาในระยะอันใกล้แต่การพูดแบบนี้มันคือการปูทางไปสู่การปราบปรามจับกุมประชาชน ที่เรียกร้องประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพ พวกคุณนี่แหละที่พยายามที่จะสร้างนิยายสมคบคิดขึ้นมา เพื่อมาปรักปรามฝ่ายที่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพ นะคะพวกคุณกำลังปูทางให้กับการจับกุมคุมขังคนอีก การพูดเช่นนี้มันสนับสนุนให้เกิดการยุบพรรคก้าวไกลในระยะอันใกล้ใช่หรือไม่ การพูดเช่นนี้เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับพรรคเพื่อไทยที่จะไม่ต้องสนับสนุนพรบนิรโทษกรรมที่มีเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยใช่หรือไม่ นะคะ นี่อยากจะบอกว่าการพูดปรักปรำในลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ต่างกับสิ่งที่ฝ่ายขวาจัดกระทำกับนักศึกษาประชาชน ก่อนหกตุลาเลยนะคะ ในกรณีหกตุลาเนี่ย บุคคลหนึ่งที่ถูกโจมตีใส่ร้ายว่าอยู่เบื้องหลังขบวนการนักศึกษาก็คืออาจารย์ป่วย อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในขณะนั้น ท่านถูกโจมตีซะจนท่านอยู่ในภาวะอันตรายแล้วต้องตัดสินใจหนีออกนอกประเทศอย่างเร่งด่วนในวันที่หกตุลาคม แต่ท่านก็ยังมีอันธพาลการเมือง นะคะมุ่งที่จะไปทำร้ายท่านที่สนามบินดอนเมืองอีก คุณกำลังทำแบบเดียวกันหรือเปล่า กับฝ่ายขวาจัด ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดิฉันอยากเตือนให้คนเดือนตุลาในพรรคเพื่อไทยและมีอำนาจในรัฐบาลในขณะนี้เอ่ยชื่อก็ได้นะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัย หมอมิ้งนายแพทย์พรหมุนเลิศสุรเดช หมอเลียบนายแพทย์สุรพงษ์ ยังอยากเตือนว่าอย่าลืมประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของพวกท่านเอง ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า พวกท่านคือแกนนำที่สำคัญในขบวนการนักศึกษา เมื่อเกิดหกตุลาขึ้นพวกท่าน หนีเข้าป่า จับอาวุธขึ้นสู้ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เพราะพวกท่านถูกกล่าวหาจากฝ่ายขวาจัดว่าเป็นพวกสุดโต่ง ล้มเจ้าไม่จงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ เป็นคอมมิวนิสต์ พวกท่านยอมรับข้อกล่าวหานี้ไหมคะวันนี้ท่านยอมรับไหมว่าพวกท่านครั้งหนึ่งเคยเป็นพวกล้มเจ้า ดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าไม่มีการประนีประนอมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่รัฐบาลตัดสินใจนิรโทษกรรม ผู้นำนักศึกษา สิบแปด คน คืนอิสรภาพให้กับพวกเขา ไม่มีการตัดสินใจมีไม่มีนโยบายที่อนุญาตให้ คนที่เข้าป่าท่านนักศึกษาประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีก ลบประวัติของพวกคุณว่าครั้งหนึ่งเป็นเคยเป็นพวกคอมมิวนิสต์เป็นพวกล้มเจ้า นะคะถ้าไม่มีการประนีประนอมในต้นศตวรรษผ่าน สองพันห้าร้อยยี่สิบ พวกคุณก็จะไม่มีอนาคตทางการเมืองอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ คุณก็อาจจะเสียชีวิตอยู่ในป่าก็ได้ยังคงต้องจับอาวุธปืนเพื่อต่อสู้กับรัฐต่อไป ถ้าไม่มีการประนีประนอม ในทางการเมือง นะคะ เองคิดว่า ประเทศไทย ในทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็จะสูญเสียบุคลากรที่มีค่า ต่อสังคมจำนวนมาก ทำไมคุณไม่ใช้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา เป็นแบบอย่าง ที่คุณจะคืนอิสรภาพเสรีภาพให้กับคนรุ่นหลังบ้างคุณจำไม่ได้เหรอคะว่าก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยคือคุณคุณพวกคุณก็เป็นเยาวชนน่ะ ที่มีความฝันมีความหวังที่อยากจะทำให้สังคมไทยมันดีขึ้น เยาวชนที่ติดคุกอยู่ในขณะนี้มีคดีความอยู่ขณะนี้เขาก็เป็นแบบเดียวกับพวกคุณ ทำไมเราจะประนีประนอมไม่ได้ล่ะคะณวันนี้ ทำไมเราจะ คืนอิสรภาพกับเขาไม่ได้พวกคุณเคยได้ประโยชน์มาแล้วจากการประนีประนอมทางการเมือง ถ้าคุณปฏิเสธที่จะมีความรับผิดชอบทางศีลธรรมแบบนี้ที่สงสัยจริงๆนะคะ ว่าเวลาพวกคุณจัดงานรำลึกหกตุลาเนี่ยคุณจัดด้วยจิตวิญญาณแบบไหน นะคะ คุณจะคิดถึงเพื่อนที่ตายไป ด้วยเหตุผลยังไงเขาสมควรที่ถูกฆ่าแล้วเพราะเป็นพวกล้มเจ้าเป็นพวกสุดโต่งแล้วป่ะ หรือนั่นคือความอยุติธรรม ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คือความยุติธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือความยุติธรรมด้วยเหมือนกัน ก็อยากจะฝากแค่นี้ค่ะขอบคุณ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ